ตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงเซเว่นแล้วว่าเราต้องมาซื้อเค้กให้ตัวเองแต่แบบเราจนมากเลยทุกคน แต่มินิมันก็โอเคแต่มันเป็นชีสเค้กอะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คืออันนี้เลย มันก็คือดูเป็นเค้ก แต่อันนี้ก็ดูน่ากินว่ะแกแต่ว่ามันน้อยไง ฉันต้องดูกรัมปะวะฉันต้องดูกรัมแน่เลยอะ เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สดเค้กสตรอเบอรี่ครีมสด ก็น่ากินว่ะ และอีเค้กนี้หมดอ่ะ <laughs> อีเค้กนี้หมด แต่ต้องไปดูอีกที่หนึ่งแล้วก็ ถ้าไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีฉันก็ต้องมา จำยอมแล้วแหละ ฉันว่าฉันเล็งไออีเฮียนี่ไว้ อ่ะเดี๋ยวดูหน่อยนะน่าจะไม่มีแล้วมั้ง แต่ไปดูที่โลตัสก่อน เผื่อจะมี ตายละ
เอานมก็ไม่ใส่สโมก ที่ไว้ก็ไม่หั่น
เดี๋ยวเราจะไปดูที่โลตัสเมื่อกี้เราดูที่บิ๊กซีก็จะมีอยู่40 บาทที่เป็นเค้กสตรอเบอรี่อ่ะแล้วก็39ก็คือที่เซเว่น ก็คือแทบทั้งหมดมั้ง วันนี้ฉันใช้เงินให้หมด100ดีไหม ก็ดีนะ แต่ไปดูกันว่าจะมี เค้กไหม ไม่มีก็ดีนะไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะ แต่ก็ลดเยอะอยู่เนี่ย13 บาท ฉันมาที่นี่เพื่อจะมาดูบลูเคเล็กนะคะ
เออพี่แพรวเขาพิมพ์ไปอย่างนั้นหรือเปล่าวะเอาชื่อเบาหวิว
15 บาท 44
ไม่ใช่แน่เลยยิ้มเนี่ย
11 บาท11 บาท9 บาท
1 2 4 5 6 7 8 9 10 10 ขวด
แต่เราต้องดูก่อนว่ามันมีไหมฉันว่ามันน่าจะมีนะ มันจะไม่มีจริงๆเหรอฉันว่ามัน ไม่น่า ถ้าที่นี่ไม่มี last choice ของเราก็จะต้องเป็น วิตามินเหลือ19ไงหมูหมักพริกไทยดำ แต่แก๊สที่บ้านใช้ได้ป่าวะเนี่ย แจม CP เลือดหมู เฮ้ย กั้นใจไว้ เดี๋ยวขอดูราคาก่อน คือมันก็น่ากินนะแก <laughs> แต่ฉันต้องซื้ออันนี้อ่ะ มันก็ดูไม่ได้คุ้มหรอก มันก็ไม่ได้คุ้มนะเนี่ย หรือเปล่า I think so นะ ไอก็ไม่อยากล้างกระทะด้วยเพราะงั้นไอจะสละ ตรงนี้แต่ว่าไอก็ต้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่อาที่นี่มีเค้กไหมอ่ะ
เค้ก
เค้ก
เค้กไม่มี
อ๋อไม่มีเลยโอเค ยังไงดี เราต้องไปเซเว่นเหรอ ทำไง ทำไงดีอ่ะทำไงดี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  ทำไงดีทำไงดี ส้ม15งั้นเดี๋ยวเราดูเทียนวันเกิดก็ได้นะ พี่แล้วเทียนวันเกิดอ่ะไม่มีเงินละอ๋อตายละ โอเค เอาล่ะ ทำไม ก็คงต้องจำใจซื้อที่ เซเว่นแล้วล่ะ พวกกูเหนื่อยแล้ว พวกกูเหนื่อยแล้วไอ้สัส ไอ้สัส เพราะว่าฉันเล็งอีเค้กกันไว้อ่ะ <laughs> Oh my gosh everything มักจะจบที่เซเว่นเสมอ เชี่ยเอ้ยทำไมมันหายากจังวะ ที่มีเทียนวันเกิดขายไหมที่มีเทียนวันเกิดขายไหมนะ มีเทียนวันเกิดขายไหม
ไปนะคะ
มีเทียนวันเกิดขายไหม
อยู่ตรงนู้น
อ๋อโอเค เฮ้ย17 บาทเอง17 บาทเอง มี17 บาทกับ22 บาท โอ้ my god เอาไหม เอาเหอะ โอเค I will buy this ในราคา17 บาท น่าจะถูกแล้วแหละ แต่ฉันก็ต้องซื้อเยอะอีกก็เดี๋ยวเขาไปซื้อร้านของชำวันนี้เราอาจจะต้องเดินนานหน่อย ตอนนี้ฉันอุ๊ยชิบหายแล้วแต่ว่าเค้กมันจะไม่ละลายใช่ไหมอ่ะ ไม่น่าหรอก เราก็ต้องแบบรีบไง เราต้องรีบไงแกอ๋อฉันเอานี้ละกันมันเหลือสุดท้ายแล้วว่ะ <laughs> เหตุผลคือมันเหลือสุดท้ายแล้วอ่ะ ฟาก อีเหี้ยแล้ว ไม้ขีดกูมีปะวะ ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่มีไม้ขีดไอก็จะไปขอยืมข้างบ้านก็ได้มั้ง หรือไม่ก็เอา ที่ยิงแก๊สมาจุดก็ได้ช่างมันเถอะ โอเคเราคิดว่าเราน่าจะได้แล้วนะ ไม่เลย กี่บาทวะเนี่ย I don't know but I take this น่าจะ work but I have โอเค นั่นนะคะ
รับถุงไหม
มีถุงครับ เท่าไหร่
มันแบบนั้น
มี ปึ๊บ 080974315 3
มึงจะบ้า
สองอ่ะ
ทั้งสองชิ้นเลยเหรอ
52อ่ะ
ซอสหมดเบคอนหมด มีแหละ
ใช่ไหมเออว่ะ
ไม่ไปเหมือนกันโลตัสก็บอกไม่ถูกกับซีเจเหมือนกัน
เอ๊ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว มันน่าจะ เช็ค
แบบนั้นนะ
ตรงนี้ 52 บาทเหรอ?